ไปจ้ะ เราไปดูคุณสามีล้างของกันนะจ๊ะ เสร็จหรือยังจ๊ะคุณสามี ล้างของเสร็จหรือยังจ๊ะ
อยู่บ้านใช้แต่ผัว ไม่ยอมทำ
อ๋อเหรอ
ทอดไก่เสร็จต้องมาล้างเอง
อ๋อเหรอ เดือนล้างครั้งนึงเนี่ยนะ
ทำซอสด้วย
อ๋อเหรอ พ่อค้า
อย่ามาโม้จะล้างครั้งล้างทุกวันเลย
พ่อค้าไก่ทอด
ล้างทุกวันเลย
พ่อค้าไก่ทอด
ใช้ทั้งกลางวันใช้ทั้งกลางคืน
คุณสามี
เหนื่อยมาก
<laughs> โหคุณสามี เหนื่อยสุดๆพ่อค้าไก่ทอด
เมื่อคืนมันก็ใช้ กลางคืนก็ใช้ทุกคืน
พ่อค้าไก่ทอดนี่ของล้างเยอะเลย ใครคิดจะเป็นพ่อค้าไก่ทอดดูนะ
เหนื่อยมาก
โอเค